สวัสดีครับ มื้อนี้อาจารย์สนชัยพาหมามาออกกำลังกายนะครับ บ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้ว มื้อนี้ก็เลยอยากไลฟ์สดให้เอฟซีทุกท่านทุกคนได้เบิ่งกันนะครับ หมาพันธุ์ปั๊กมาทุกวันนะครับ แต่บ่ได้ไลฟ์สด ยามมื้อแลงเนี่ยต้องพามาเดิน เดินออกกำลังกายที่บ้าน สนามนี้เป็นสนามเก่าคลองถม เมื่อก่อนนี้ในอำเภอบ้านไผ่นี่ใหญ่ที่สุด ก็แม่นตลาดคลองถมนี่แหละ ไป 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 บ่ได้ไลฟ์สดโดนละนะครับ บ่ค่อยมีเวลาครับพี่น้อง ชาวเอฟซียูทูบทุกท่านต้องขออภัยด้วยนะครับ มันมีภารกิจหน้าที่เยอะ แล้วก็ไม่มีแอดมินมาถ่ายให้ ไปไสก็คือกันนะครับ บางคนก็ว่า ไปทำพิธีหั้นไปหั้นไปนี่ ไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ สายมูไป คือบ่ถ่ายมาให้เบิ่งแหน่ ว่าซั่นว่า อาจารย์สนชัยกะ ปู่สนชัยก็ขอเรียนตามตรงเลยว่านะครับ เทิงเฮาไปเฮ็ดพิธี เทิงสิมาไลฟ์สด มันเขาเรียกว่า ถ้าพูดแบบบ้านๆ เฮา คันพอรู้จักแล้ว เขาก็ได้ว่า อาจารย์นี่ไม่สำรวมในการครองตัวสมกับเป็นผู้ใหญ่ ประมาณนี้ไหมครับ ก็สิประมาณนี้ เฮาก็เลยบ่ได้ไลฟ์ เพราะว่าตรงนี้เฮาก็จุดมุ่งหมายก็ต้องมีเอฟซี ต้องมีผู้นั้นผู้นี้มาถือกล้องย่างนำเฮาจั่งซี้นะ เสียเฮาเทิงถ่ายเทิงเว้าเฮ็ดอันนั้นเอง ทำงานควบแบบนั้นก็คือไม่ได้ ถามว่ารายได้เดือนละเท่าไหร่ ตรงนั้นเฮาบ่ได้ทำงานก็คือบ่ได้ล่ะ ถ้าเฮาได้ทำงานเฮาก็ได้ เพราะว่าเฮาต้องลงดู๋ๆ เพราะเอฟซีท้วงมาว่าได้หลายปานใดเดือนหนึ่ง เฮาก็ตอบแบบ บ่มีหยังข้อกังขา คือไม่ได้ ได้ก็ประมาณสักค่าปลาทูนี่แหละ หลักร้อยบ่แม่นหลักพัน นี่คือการชี้แจงแถลงไข ให้เอฟซีทุกท่านได้รับทราบนะครับ แม้ตั้งแต่พานักร้องไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้ แม้ตั้งแต่ไปใส่เสียง แม้ตั้งแต่ไป โอ้ จิปาถะหลายอย่าง คือช่องนี้เฮาเฮ็ดขึ้นมานี่ก็เพื่อที่จะเรียนรู้ ถ่ายทำไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปกับวงลำเพลิน กับบอสโจไปจั่งซี้ เพราะว่าเขาเป็นผู้สมัครให้ ไปถ่ายนำวัด นำถ้ำ นำหยัง ภูเขาเลากาที่เฮาไป ทัศนศึกษาในสายมู เราก็สามารถที่จะถ่ายได้ แต่มันไม่มีใครถ่ายให้ แอดมินเฮาบ่ขยันเฮ็ดแบบนั้น หรือมันเฮ็ดบ่เป็น หรือมันอยากอาย หรือมันจั่งใดก็บ่จัก เมื่อก่อนนี่ได้อยู่เดือนละหมื่นกว่า 20,000 ตั้งแต่เริ่มใหม่ๆ แต่บอสโจเฮ็ดให้ เพราะว่าอาจารย์สนชัยก็บ่ได้เฮ็ด ถ่ายเองก็บ่ได้นะ ในขณะที่เราเดินไปนี่ ผู้ลางคนนี่จ้องเฮาตาเขม็งเลย บัดนี้คันเฮาสิไปเฮ็ดแบบนี้ก็ โอ๊ย บ่มีความศรัทธาดอก ไปเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ คือปู่สนชัย อาจารย์สนชัยก็เก็บภาพพจน์ดีๆ ของตัวเอง ตรงนั้น เอาไว้ เฮาก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเนาะ เฮาสิมาหากิน เดี๋ยวก็เอฟซีก็สิว่า โอ๊ย มาหากินนำจั่งซี้ จั่งซั้นจั่งซี้ ก็ว่า มันก็บ่ดี คือสิ่งที่บ่ดีนี่ ให้มันน้อยที่สุด สิ่งดีๆ เก็บไว้ สิ่งใดบ่ดี เฮาก็เอาไปชั่งกิโลขาย คือว่า ตอนนี้อยู่ที่ลานสนามเนี่ย ลานสนาม กว้างขวางพอสมควร ยามมื้อแลงก็ออกมาเดินออกกำลังกาย พอได้ยืดหยุ่นเส้นสายจักหน่อยนะครับ ใครที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็กดหัวใจนะ รัวนะ หัวใจนะครับ นี่ก็วันเสาร์เนี่ย เสาร์ที่จะฮอดเนี่ยก็จะเดินทางไปอำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ไปทำธุระอยู่วัดใหม่สามัคคี แล้วก็เอาเพลงไปถวายพระครูโอมนะครับ เพลงเสน่ห์ เสน่ห์สีผึ้งเขียว ชื่อเพลงนะครับ เป็นมนต์เสน่ห์อยู่ในวัดของขลังเพิ่น นวดค้าขายเพิ่น เพิ่นให้แต่งให้ เฮาก็เลยสิเอาเพลงไปถวาย ร้องโดยนัท สุรศักดิ์นะครับ ขออนุญาตจากค่ายให้นัท สุรศักดิ์มาร้องให้นะ ให้นัท สุรศักดิ์มาร้องให้ ช่วงนี้สาวน้อยทั้งวงหนึ่งวงสองเพิ่นล่อนอยู่กรุงเทพฯนะครับ ตอนนี้ก็ได้ ก็บ่ได้ถามไถ่หยังกันจักอย่างจักแนวดอก เขามีธุระหรือเขามีเรื่องนั้นเรื่องนี้ เขายังค่อยสิโทรมาถามกัน จั่งค่อยสิได้เว้าสู่ฟัง ตอนนี้เขายังบ่มีหยังค่ะ ไปทำการแสดง อาจารย์ธงชัยก็บ่ได้ติดต่อ เขาก็บ่ได้ติดต่อมานะครับ ก็หายข้อข้องใจแล้วเนาะ เอฟซี นั่งพักก่อนสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็บ่ได้ติดต่อกับผู้ใด แต่มื้อนี้ก็ผู้ใหญ่บ้านวงเพชรลำเพลินทักมา เพิ่นบอกว่า อยากให้เบิ่งมื้อเปิดแสดง ทางทีมงานว่าได้เปิดวันที่ 9 นี่ได้บ่ เปิดวันที่ 9 หรือวันที่ 10 อะ วันที่ 9 วันที่ 10 ว่า เพราะว่าเพิ่นสิให้ไปทำพิธีบวงสรวงวันจันทร์สิฮอดเนี่ยนะ ให้ไปเฮ็ดบวงสรวงให้คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันจันทร์สิฮอดเนี่ย เพราะว่าวงนี้ก็เป็นวงเอาค่ายออกครูออกกับอาจารย์สนชัยเนาะ เฮาก็สิฟ้าวไป จริงๆ แล้วก็บ่ได้ไปเพชรบูรณ์น่ะ ไปอำเภอหนองไผ่แล้วก็สิเลยเข้ากรุงเทพฯ ไปวัดราชโอรสนะครับ เพราะว่าเฮาก็มีอิหยังอยู่นั่นนะครับ สิไปกราบพระนอน ไปวัดราชโอรส แล้วก็ยังค่อยจะกลับมาเด้ แต่ตอนนี้ก็พอแต่โทรศัพท์จากผู้ใหญ่มโนเพิ่นบอกว่า จะบวงสรวงวันจันทร์นี่แหมอาจารย์ ก็เลยไปแล้วต้องรีบกลับมาอีก จั่งค่อยสิไปใหม่ อันนี้ก็จ่อจันทร์ซะเหลือเกิน เวลากระชั้นชิดเนาะ เฮาก็ต้องรีบไปรีบกลับ มาแต่งอิหยังจัดแจงแต่งอิหยังไว้นะครับ อันนี้ก็คือภาระหน้าที่ ก็เลยสิไลฟ์สด จักว่าสิไลฟ์ว่าจั่งใด นั่งไลฟ์คือเก่านี่แหล้ว พะนะว่า นั่งไลฟ์คือเก่านะ มันก็นั่งไลฟ์ได้อยู่ จักสิเอาหยังมาเว้า เพราะว่าลางเทื่อนี่ก็ไม่เอาเป่า เฮาสิมาเว้าเรื่องใด เฮาก็ไปดราม่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ คนก็บ่เป็น ไปสร้างกระแสนั่นนี่ สร้างคอนเทนต์นั่นก็บ่เป็น นี่นั่นก็บ่เป็น ก็เลยบ่ได้ไปไลฟ์ บ่ได้อิหยัง เฮาเอาแต่ความจริงมาเว้า ช่วงนี้ก็เข้าพรรษาเนี่ย มีไปเดินทางไปถวายผ้าไตรละ มื้อนี้ก็ไปถวายผ้าไตร แล้วก็ไปถวายผ้าอาบน้ำฝน เทียนเข้าพรรษา สังฆทาน ช่วงนี้แหละ ช่วงเข้าพรรษานี่แหละนะครับ เหลืออีกวัดหนึ่งที่เฮายังบ่ทันได้ไปนี่แหละ สิไปวันเสาร์นี่แหละ ก็คือจบเลย ตอนนั้นก็ออกพรรษาแล้ว เพราะว่ามันหลายนะครับ มันหลาย ผ้าอาบน้ำฝน เทียนพรรษา ตั้งแต่มื้อเฮาทำบุญน่ะ ถวาย นอกจากถวาย 10 กว่าวัดแล้ว แล้วก็ยังเหลือ ก็เลยต้องนำไปถวายเองนะ นำไปถวายเอง กลับไปเฮาก็ไปอธิษฐานจิต ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เฮาได้เฮ็ดได้ทำ ก็ขอส่งถึงเทพไทยเทวาเทวดาที่ปกปักรักษา เทพไทยเทวาเทวดาที่ปกปักรักษา ภูมิเจ้าที่ ภูมิเฮือนก็ดี อุทิศส่งถึง เทพไทยเทวาเทวดาที่ดูแลกิจการค้าขายของเฮา แล้วก็คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ เทพปกปักรักษาเฮาทุกๆ พระองค์ นี่ล่ะ แล้วก็เรื่องส่งถึงเจ้ากรรมนายเวรอย่าไปส่งเด้อ ผู้ใดเวลาไปทำบุญอย่าไปกรวดน้ำส่งถึงเจ้ากรรมนายเวรนะครับ เจ้ากรรมนายเวรนี่บ่มีคุณอิหยังต่อเฮาเด้ มีแต่สิสร้างเวรสร้างกรรมให้เฮา ฉะนั้นแล้วอาจารย์สนชัยก็เลยว่าขอยกเว้น ยกเว้นเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนั่น เวลาไปทำบุญทำทานก็พยายามผู้ใดก็ได้ เอ่ยถึงคือจั่งอาจารย์สนชัยบอกเนี่ย นั่นล่ะเป็นสิ่งที่ภูมิอยู่บ้านไกล เทพไทยเทวาเทวดาเพิ่นบารมีสูงขึ้น ภูมิอยู่บ้าน แล้วก็บ่ว่าจะเป็นเทวดาผู้ดูแลกิจการค้าขายของเฮาให้ขายของดี ประมาณเนี้ย เฮาก็อธิษฐานแล้วก็แผ่เมตตาไป นี่แหละ ก็ขอให้เอฟซีทุกท่านเฮ็ดให้มันถูกต้องเนาะ เฮ็ดให้มันถูกต้อง มันก็สิทำให้เฮามีบารมีสูงขึ้น เทวดาที่ปกปักรักษาเฮาก็สิได้ดูแลเฮาดีขึ้น เทวดาที่ดูแลกิจการการค้าการขายเฮาก็สิดูแลดีขึ้น เทวดาที่รักษาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเฮา เพิ่นก็สิดูแลเฮาดีขึ้น จั่งซี้นะ เฮ็ดให้มันถูกต้องแล้ว มันก็สิทำให้เฮาได้มีสง่าราศี มีความดี บารมีสูงส่งนะครับ ใกล้สิออกพรรษาแล้ว เอฟซีทุกท่าน ใกล้สิออกพรรษาแล้ว เฮาก็มีอันใดเฮ็ดได้ เฮาก็เฮ็ดไป สะสมบุญไว้นะครับ มันก็สิทำให้เฮาได้สำเร็จ เบา มา นี่ล่ะ ยามมื้อแลงก็ประมาณนี้แหละครับเนี่ย ท้องฟ้าก็ประมาณนี้ละ พาเป๋างอกลับขึ้นบ้านกันบัดนี้ ชีวิตของคนเฮาน่ะ แม่นบ่ร่ำบ่รวย ขอเฮาให้ได้มีอยู่มีกิน มุมปากมุมท้องแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนี่ก็ถือว่าเฮาสุดยอดแล้วเด้ ถ้ามีเงินคำกำแก้ว มีโรคภัยไข้เจ็บแนวนั้นแนวนี้ติดตัวนี่ก็ มันก็บ่ไหวคือกันนะครับ เฮาก็พยายามอธิษฐาน ให้ตัวเองเนี่ย อยู่รอดปลอดภัย อยู่ดีมีแฮงเนาะ นะครับ ผู้ใดอยากถามอะไร ผู้ใดมีคอมเมนต์แบบใดก็คอมเมนต์มา ถามไถ่เรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ อาจารย์สนชัยก็บ่ค่อยได้ไปดูหมอลำคณะนั้นคณะนี้ ผู้ใดถามมาวงนั้นเปิดเป็นจั่งใด หน้าเวทีว่าจั่งซั้นจั่งซี้ เปรียบเทียบอันนั้นอันนี้ใส่กันหลายคณะ ปู่สนชัยบ่ขอเปรียบเทียบกับผู้ใด เพราะว่าตัวเองบ่ค่อยได้ไปดู ถ้าว่าสาวน้อยจั่งซั้นก็ได้ไปเบิ่งแต่อยู่หลังฮ้าน ไปดูขันครู ไปยกอ้อยยอคู ก็คันไปก็คือเฮ็ดแล้วก็คือหมายถึงว่าไปเยี่ยมไปยามเขาแล้วก็กลับบ้านตนเอง เพราะว่านั่งเบิ่งบ่ได้ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นว่าติ อาจารย์สนชัยต้องมาพักผ่อน เพราะว่าตี 4 ครึ่งนี่ ตื่นเปิดสถานีวิทยุจัดรายการ เป็นจั่งซี้มาตั้งแต่ปี 2537 จัดรายการวิทยุมา นะครับ ฉะนั้นแล้วก็เลยไปเบิ่งหยังบ่ได้ทนนะครับ มีตั้งแต่เบิ่งยูทูบเอา คันบ่มีเวียกจั่งซี้ก็นอนเบิ่งยูทูบหมดมื้อนะครับ อันนี้ก็ฝากให้เอฟซีเข้าใจเนาะ ส่วนมากก็ได้ หมอลำก็เป็นการลงทุนนะครับ ลงทุนกันหมด หลายนำ บ่แม่นน้อยๆ ทุกมื้อนี้ บ่หมอลำผาฉากคือสมัยเก่าโบราณ ผู้ใดเฮ็ดแบบนั้นก็คือไปแล่นนำก้นเขาล่ะ เพราะว่า เป็นหมอลำละ เป็นหมอลำมาก่อนเขา แต่แฮ่งไปแล่นนำก้นเขา มันเหนื่อยมันล้าคือจั่งใดก็บ่จัก เนี่ย ทุกคณะก็ต้องลงทุนหลาย เฮาก็ให้กำลังแรงใจกันไปทางด้านศิลปินนะครับ คันเฮามักทางนี้อีหลี เฮาก็พยายามดูแลให้กำลังแรงใจกันไป ลูกเต้าเหล่าหลานแต่ละคณะแต่ละวงไปอยู่นำเนี่ย โอ้ย มีแต่วัยรุ่น หนีบ้านหนีพ่อหนีแม่มา เป็นศิลปินจั่งซี้ก็ถือว่าเขาก็ได้มาอยู่มากินอยู่พี้ก็เบาแฮงพ่อแฮงแม่ไปอีกนำเนาะ เอา ก็ขอส่งเสริมผู้ที่มีใจรักนะครับ เอาล่ะเนาะ บัดนี้เนาะ คุยกันส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวก็จั่งค่อยว่ากันใหม่เมื่อมีโอกาส บัดนี้ก็สิได้แล่นก่อน บัดนี้แล่นจากนี้ไปก็ฮอดบ้านพู้น บ้านหม่องไฟ หม่องอยู่ไกลนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนสวัสดีนะครับ สวัสดี